สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทก๊าซพรอมผู้ผลิตและส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นหนึ่งในหน่วยรัฐหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของรัสเซียประกาศลดปริมาณการส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม วันเหลือ สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าจะกลับมาเพิ่มปริมาณการส่งเนี่ยเมื่อไหร่ทั้งนี้การส่งก๊าซในปริมาณดังกล่าวเท่ากับเป็นการลดลงจากปริมาณปัจจุบันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นก๊าซพรอมทยอยลดปริมาณการส่งก๊าซให้แก่ยุโรปไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณปกติที่เคยส่งก่อนเกิดสงครามในยูเครนและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก๊าซพรอมระงับการส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม วันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องกัน สิบ วันโดยกล่าวโทษเนี่ยความล่าช้าโดยเจตนาของบริษัทซีเมนต์ในการส่งคืนท่อคอมเพรสเซอร์ซึ่งส่งไปซ่อมที่ประเทศแคนาดา แม้ก๊าซพรอมจะกลับมาส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม วันเมื่อครบกำหนดซ่อมบำรุงแต่ปริมาณก๊าซอยู่ที่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติสร้างความไม่พอใจหรือว่าความไม่แน่นอนให้กับสถานการณ์ของนอร์ดสตรีม วันซึ่งเป็นท่อส่งก๊าซใต้ทะเลระยะยาวที่สุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรลอดผ่านใต้ทะเลดำจากรัสเซียมายังเยอรมนีกระตุ้นสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ขอความร่วมมือให้สมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศลดปริมาณการใช้ก๊าซภายในประเทศของตัวเองให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้รัฐบาลของแต่ละประเทศอ้างอิงจากค่าเฉลี่ยการใช้ก๊าซในช่วงเวลาเดียวกันระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันนั้นทุกฝ่ายในยุโรปกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อสำรองก๊าซธรรมชาติในคลังสำรองทางยุทธศาสตร์ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันก๊าซในคลังสำรองของสหภาพยุโรปอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับว่าทางด้านในส่วนของก๊าซพรอมนั้นลดการจ่ายก๊าซให้กับทางด้านในส่วนของสหภาพยุโรปเนี่ยครับลงไปอีกจำนวนหนึ่งซึ่งแน่นอนครับยิ่งจะทำให้สหภาพยุโรปนั้นได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยครับจากที่กรณีสหภาพยุโรปนั้นพยายามที่จะแจ้งไปยังชาติสมาชิกเนี่ยให้วางแผนในการที่จะสำรองก๊าซและก็การใช้ก๊าซแล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าช่วงฤดูหนาวนี้ก๊าซมีไม่เพียงพอนั้นสหภาพยุโรปจะต้องเข้าไปบริหารจัดการแล้วก็แบ่ง ส่วนเนี่ยนะครับการใช้ก๊าซให้กับประเทศสมาชิกเนี่ยนะครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปไปแล้วในระดับหนึ่งในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็ได้บอกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่นอร์ดสตรีม วันนั้นจะกลับมาปล่อยก๊าซสู่ยุโรปเนี่ยว่าโอกาสที่นอร์ดสตรีม วันนั้นเนี่ยจะลดการปล่อยก๊าซก็มีมากเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยกล่าวย้ำเอาไว้ว่าน่าจะเป็นเกมที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นต้องการบีบให้เยอรมนีนั้นเนี่ย อนุมัติในการเปิดใช้ท่อนอร์ดสตรีม ทู นะครับหลังจากที่ถูกทางการเยอรมนีนั้นเนี่ยปิดกั้นไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ